กราบสวัสดีท่านผู้ชมท่านด้วยนะครับกับเกม MU archangel นะครับ ตอนนี้พลังอยู่ที่ 666 ล้านนะครับ ผมไปเปิดนกอินทรีมาใหม่ 1 ตัว ผมก็ลืมอัดคลิป แต่ก็ไม่เป็นไร อินทรีที่ผมเปิดคืออินทรีตัวนี้เลยนะครับ อินทรีนม แล้วก็อัพเกาะ นี่เลยเกาะศักดิ์สิทธิ์ ผมอัพตัวนี้มาช่องสุดท้ายเป็นระดับ S นะครับ แต่ก็ยังอัพเกรดไม่เต็ม เดี๋ยวต้องไปเอาไอ้กล่องชิ้นส่วนพวกนี้ออกมาก่อน แล้วก็เดี๋ยวอัปเกรดกัน ตอนที่เปิดนกอินทรีนี่พลังขึ้นเยอะ เยอะจัดเลยอะน่าจะประมาณ 5 ล้านกว่า โอ้ยนี่ผมก็ลืมไปผมอัพไปจะเต็มอยู่แล้ว มันอัพดาวไง โอ้โห เปิดกล่องบาน เมื่อกี้ไม่ได้ดู เซตสมบัติของเรา วันนี้น่าจะได้แค่ม่วง เพราะว่าน่าจะขึ้นแดงไม่ได้หรอก ชุดเราไม่มี เดี๋ยวเรากดข้ามกันไปเลยนะครับ ก็แบบสบายๆไม่มีอีโก้ กดไปก่อนสัก100,000 กดรัวเลยทีเดียวไม่ได้ กดรัวทีเดียวเลย เดี๋ยวแบบว่าของมันจะไม่มีให้จริง ไม่ค่อยอยากจะกดข้ามด้วยแหละ กดข้ามแล้วมันออกยาก เมื่อกี้เพิ่งกล่องชุดเพิ่งออกมากล่องเดียวเอง ต้องใช้ประมาณ 8-9 กล่อง เพิ่งออกกล่องเดียว นี่หมดไปจะ100,000แล้วเนี่ย ไม่แนะนำคนที่มีกาเลตน้อยกดข้ามแบบนี้นะครับ ดูดิ เอาจริงนะ ของจริงนะ 100,000นะได้กล่องเดียว เดี๋ยวเพื่อนๆไปดู นี่เห็นไหม กล่องเนี้ย 100,000ได้กล่องเดียว สุดยอด เซตสมบัตินี่เลยที่เราจะต้องอัพ เดี๋ยวอัพสร้อยก่อน สร้อยใช้น้ำยาเยอะ คู่มันไม่พอต้องไปสุ่มเพิ่ม เปิดเป็นคู่ไปก่อน ขึ้นเขียวก่อน วันนี้ยังไงต้องได้ขึ้นม่วงอะ ยังไงก็ขึ้น 300,000 น่ะ 300,000 400,000 กาเลตอะ ขึ้นแน่นอน ป้าป่าการันตีบอกเลย ขึ้นแบบไม่มีอีโก้ ไอ้พวกนี้ขึ้นแดงได้ เดี๋ยวต้องขึ้นแดง ขึ้นได้อยู่ มันก็ขึ้นได้แหละ แต่ชุดไม่มี ไป สุ่มต่ออีก 100,000 เมื่อกี้หมดไป100,000ได้กล่องแดงมากล่องเดียว ผมว่าผมไม่กดข้ามแล้ว กดข้ามไม่เวิร์ก ให้หมุนแบบนี้ดีกว่า กดข้ามแล้วกล่องแดงไม่ค่อยได้ สร้อยนี่ยังไม่อยากโผล่เลยมา2คะแนนโชค220กว่า แบบนี้กล่องแดงค่อยออกหน่อย เมื่อกี้ได้ไหมกล่อง 400,000 เนี่ยอย่างน้อยอ่ะ เอาสัก 300,000 มาเนี่ยเดี๋ยวติดตัวไว้แสนนึง นี่ได้กล่องอะไรไหมคุ้มมากดข้ามแบบโป้งโป้งโป้งทีเดียวอ่ะ แหมได้อ่ะ เขาได้แล้วโป้งหนึ่งแสนได้กล่องเดียวเพื่อนก็เห็นอยู่นี่เพิ่งหมดไป 30,000 เอง ได้มาตั้งหลายกล่อง ไหนลองให้ดูเลยกับกดข้ามกับกดไม่กดข้ามเนี่ยผมไม่รู้ว่าคนอื่นเป็นไหมแต่ผมเป็นไงผมเคยแล้วกดรัวๆเลย เนี่ยได้ยังเนี่ย ได้กล่องแดงรัวๆบอกเลยกล่องแดงมันดี ตอนท้ายจะได้ไม่ต้องไปเร่งหาเยอะปั่นแค่น้ำยาอย่างเดียวพอ พอไม่ได้ครบแล้วเราก็แค่ต้องการน้ำยาว่าได้น้ำยาครบสุดท้ายก็ครบ โอ้โหเป็นไงได้กล่องแดง2กล่องอะ บอกเลยแสนนี้คุ้ม แสนนี้มีคุ้ม แต่ต้องม่วงม่วงออกหน่อยก็ดีนะไม่รู้ว่าม่วงได้กี่ชิ้นแล้ว สร้อยเขียวเราก็ไม่ค่อยวี่แววโผล่มาสักเท่าไหร่นะ หายไปอยู่พอประมาณนะ ไม่ค่อยมานะน้ำยาขอ100นะ อย่าออก10 15น้ำยาต้อง100อย่างเดียว100 100 100กล่องแดงเริ่มหาย กล่องแดงเริ่มหายเริ่มติดบั๊ก สร้อยเริ่มไม่มา นิ่งกริบ ชุดม่วงนี่ไม่ตกเลยนะไม่ตกที่เราต้องการไปคีตกสร้อยม่วง หลักๆตอนนี้ต้องการม่วงกับแดง กล่องแดงนะยังไม่ครบแน่นอน ชุดม่วงก็ไม่ครบ ดูจากสถานการณ์ที่มันหมุนมาตรงนี้แต่คุ้มกว่าเมื่อกี้เนี่ยบอกเลย มับ เดี๋ยวดูกันเลยนี่กล่องแดงได้มา7ครบอะกล่องแดงแทบครบ น้ำยายัดมันหน่อยหนึ่ง ไปอัพเซตต่อ เปิดทีละแสนอย่างเงี้ยนะสบายใจ เรียบร้อย สร้อย ถ้าอัพสร้อยมี40 น้ำยา โอเค สร้อยครบแล้ว ตอนนี้สร้อยม่วงแล้ว เดี๋ยวเราเอาขึ้นแดง เพิ่งได้มาแค่ กล่องเดียวมั้ง ถ้าจำไม่ผิดนะเมื่อกี้เนี่ย โอเค เซตสีม่วงขาด4หลักๆเลยคือน้ำยา หลักๆเลยคือน้ำยานะครับ เดี๋ยวกดข้ามดีกว่าเพราะมันเน้นน้ำยาแล้ว กล่องแดงยังไงก็อีกแค่ประมาณกล่องหนึ่งก็ครบแล้วแหละ100,000ยังไงมันก็ต้อง ลงให้เราอ่ะ จะมาหมุนอิเละเคขะไม่ได้ กล่องแดงครบ เหลือ ชุดเซตม่วงน่าจะเกือบครบ รอบนี้อีกน่าจะครบอยู่หลักๆขาดน้ำยา 300,000ก็แทบครบแล้ว นี่ได้สร้อยมาอีกหนึ่ง รอบหน้าก็ขึ้นสร้อยแดงได้แล้ว เดี๋ยวต้องไปหาชุดก่อนชุดจะครบแล้วก็เดี๋ยว เราค่อยมาสุ่มกันอีกกาเล็ตยังมีในคลังอยู่ หลักๆเลยก็ชุด โอเค ชุดแดงครบ ถ้าอย่างเงี้ยนะ ไป อัพม่วงแล้วก็เดี๋ยวเปิดชุดแดง เพื่ออัพได้สักชิ้นสองชิ้น น้ำยาเหลืออยู่600โอ้โหมีอยู่13เยอะจัด เดี๋ยวเปิดแบบไม่มีอีโก้เปิดไปเลยเปิดซ้ำๆไปเลย เหลือทำอะไรไม่ได้หรอก นอกจากเอาไปย่อยอย่างเดียว ไม่ได้ย่อยเอาไปแลกเศษ น้ำยาเหลืออยู่600พี่ลืมมาชุดออกมาชุดมีประมาณกี่ตัว น่าจะพอขึ้นได้เล็กน้อยไม่มากหรอกแต่ก็ขึ้นได้น่าจะขึ้นได้อยู่ ติดที่ตรงน้ำยานี่เนี่ยน้ำยาเหลืออยู่600อันนี้400อันนี้ขึ้นไม่ไหว อันนี้100กว่าขึ้นได้อยู่ใช้ชุดอยู่3ตัว นี่ติด2อย่างละติดชุดกับน้ำยา ค่า3 3 6 9 12 12หลักๆเลย12ชุดนี้น่าจะพอ3 6น่าจะขึ้นได้เดี๋ยวอัดให้หมดแสนเลยถ้างั้นนะ รีบอัดเซตให้เต็มแล้วก็จะได้เอาไปพัฒนา ตอนแรกว่าจะพอนะ อัดต่ออีกแสนหนึ่ง แสนนี้ไม่มีแล้วแสนนี้น้ำยาอย่างเดียว กดให้ยับอ่ะ เดี๋ยวค่อยไปตีปีกขายเอา โอเค หมด เนี่ยเห็นไหมพอกดรัวๆได้แค่นี้ไม่คุ้มบอกแล้วกดรัวไม่คุ้มไม่แนะนำให้กด เซต เดี๋ยวผมขออัดชุดก่อนนะสร้อยเดี๋ยว เผื่อน้ำยามันไม่พอ เพราะสร้อยน้ำยามันใช้เยอะขอชุดก่อน ถ้าชุดครบมันก็จะง่ายหน่อย รอบหน้าเราก็แค่อัดน้ำยาอย่างเดียว900น้ำยา เหลือ300เราต้องใช้น้ำยาอยู่อีกเยอะ นี่ก็4 8ประมาณ 1,500 น้ำยา 1,500 ชุด9ชุดละหมด สร้อย โอเค วันนี้คุ้ม หมด 400,000 ขึ้นแดงได้ แต่สำหรับเซตสมบัติเพื่อนๆรู้อยู่ว่ามันยังไม่จบ มันเอาไปย่อยได้ ถอดถอนได้ ไอ้พวกที่ไม่ได้ใช้งานทั้งหลาย ไปอยู่ในร้านค้าแล้วมาเป็นชิ้นส่วนในการอัปเกรดให้กับข้าซะ ไป เขียวเขียวอีไปให้หมด ม่วงไปได้ม่วงไม่จำเป็น อันนี้ไปเลยไปได้เรียบร้อยสร้อยเดี๋ยวเก็บไว้ก่อนเผื่อต้องไปแลกอันอื่น อัปเกรดนี่เลยเอาบวก10ก่อน บวก10ก่อนให้มันเท่ากันแบบว่าไม่มีอีโก้เพราะผมชอบไง ให้มันเท่าไล่เลี่ยกันมันจะได้ไม่โดดกันมาก เสื้อนี่ไม่ได้อย่างเดียวไม่ได้เปิดตั้งแต่ ที่มันมีเซตสมบัติให้เปิดเพราะว่ามัน ต้องหาจากกิจกรรมเติมเงินอย่างเดียวถึงจะสามารถเปิดเซตเสื้อได้ มันน่าจะมาให้สายฟรีมั้งนะ ถามว่าฟรีไหมก็ไม่ได้ฟรีมากหรอกก็เติมแพ็กเกจพ่อค้าลึกลับเพราะว่าพี่อยากปั้นตัวเด็กมาดึงกาเลต ก็แค่คุ้มอยู่แค่เดือนละ100ตีปีกขายเก็บชุดอย่างเดียว บอกเลยวันนี้พลังมี670อะ จะพยายามดันให้ได้มัน700ก่อนที่จะเปลี่ยนคลาสต่อไปนะครับเดี๋ยวถ้าพอเซตสมบัติเต็มมาเดี๋ยวเราจะได้ไปอัดชุดพัฒนา เต็มปลุกพลังอย่างเงี้ยปลุกพลังต้องใช้ชุดอยู่แล้ว กาเลตก็ต้องหมุนให้ทัน แต่เซตยังไม่จบนะครับเพราะว่าสร้อยยังไม่ขึ้นแดงหมดต้องสุ่ม เอาก็น่าจะต้องสุ่มเอากล่องอีกประมาณกล่องหนึ่งนะ เดี๋ยวต้องดูว่าอีกกล่องหนึ่งหรือครบแล้วเดี๋ยวต้นขออัพอันนี้ก่อนนะครับโอเคหมด พลัง671ขึ้นมาประมาณ4ล้าน 4-5 ล้านประมาณ5ล้าน กับ400,000คุ้มไหมหมด400,000กาเลตกับพลังขึ้นมา5ล้านนะ ไม่พอ ต้องสุ่มเอา กล่องอีกเขาว่าอันกลางนี่มันใช้อยู่มัน20ขาดกล่องหนึ่ง โอเควันนี้ก็มานี้แล้วกันนะครับก็ถ้าเพื่อนชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยถ้าผมพูดอะไรผิดพลาดประการใดไปก็ต้องขออภัยไว้ที่นี้ด้วยนะครับนี่ก็ขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบายสวัสดีครับ